ยังกินจิวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ยังกินจิวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ยังกินจิวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเต นะสโมนเวชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนปีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ยังกินจิวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธรรมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ยังกินจิวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวสมิงเต ขีณพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ยังกินจิวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ